โอเคเราจะดูว่า ไอ Chanel ใบเนี้ยสองแสนบาทเนี่ยมันมีอะไรมั่งนะ นะ โย่สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมครับพบกับวันนี้เอ้ยวันนี้พบกับ Louis Life Channel นะครับ จะมาเข้าสู่โหมดแฟชั่นกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้คือผมได้เปิดดูเว็บเว็บเว็บหนึ่งซึ่งมีกระเป๋าใบหนึ่งที่แบบว่าเก็บสะสมไว้แล้วราคายิ่งขึ้นนะฮะนั่นคือ Chanel นะฮะผมเลยจะให้แบบคนรับใช้อะไรเงี้ยไป เดินซื้อมาให้หน่อยที่สยามพารากอนนะฮะว่าจะได้เราจะได้ใบไหนกลับมานะเราไปดูเลยดีกว่าครับไป นิ้วแล้วก็ ที่ไทยตอนนี้ไม่มีขายนี่เรา pre-order มาจาก จากต่างประเทศป่ะ
ใช่
ประเทศอะไรวะ จากต่างประเทศนะฮะนี่
ก็มีบอกในใบเสร็จ
มีบอกในใบเสร็จนะ ไปดูเองไม่รู้ไม่รู้ว่ามีให้ดูป่ะ โอเคเราจะดูว่า ไอ Chanel ใบเนี้ยสองแสนบาทเนี่ยมันมีอะไรมั่งนะ คุ้มกับราคาที่เสียไปเปล่านะ นี่ มาเป็นกล่องนี้เลยนะฮะ ก่อนอื่นเราก็เห็นไอ้นี่เลย มันเหมือนริบบิ้นนะเชือกมันเหมือนไม่ใช่เชือกเป็นริบบิ้น ริบบิ้นชาแนลเนี่ย กล่องแข็งๆเป็นกล่องแม่เหล็กกล่องแม่เหล็กแบบปิดเปิดเงี้ยเราจะแกะดูแล้วไม่เสียไม่ไม่ไม่เสียเวลานะ ค่อยๆค่อยๆ <laughs> ต้องเบามือนะนี่สองแสนหนึ่งหมื่นบาท pre-order นะถ้าที่ไทยมันเท่าไหร่นะที่ไทยมันแพงกว่านะผมไม่แน่ใจสองแสนห้าป่ะ สองแสนห้านะผมว่านะที่ไทยอ่ะ
สาม
สองแสนสามเหรอ
ประมาณนั้น
ช็อปสยามใช่สองแสนสามอ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วดอกไม้หลุด
มันต้องหลุดอยู่แล้ว
เฮ้ยมันเป็นกาวเนี่ย เจอไปแล้วมันเป็นกาวโอเคไม่เป็นไร โอเคเริ่มแกะแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาเอาเอาริบบิ้นออกไปก่อน เดี๋ยวคลิปนี้คือไม่ได้เราจะ อ่าเอาเงินไปสิ้นเปลืองนะเดี๋ยวเรามันจะมีสาระเดี๋ยวบอกค่อยบอกทีหลังท้ายคลิปนะว่าทำไมต้องเป็นชาแนล โอเคนี่กล่อง กล่องก็แข็งๆหน่อย
จะรีวิวกล่องทำไม
เอ้า มันต้องหลายนาทีดิบอกเปิดแล้วปุ๊บหมดเวลานาทีหมดนาทีเลยนะ ได้ห้านาทีแล้วตัดคลิปจบเลยนะ จริงป่ะตากล้องเออ
ครับผม
นี่เป็นแม่เหล็กนะเนี่ยโอ้โห
รีวิวกล่อง
แพงที่ตรงนี้แม่แม่เหล็กเนี่ยผมว่าไม่ใช่แพงที่กระเป๋าหรอก <laughs> กระเป๋ากระเป๋าดูไม่มีอะไรเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหักแล้ว เราต้องเบามือหน่อยนะฮะ นี่เปิดมาเจอนี่ นี่นี่เขาเรียกใบ cer ป่ะ
การนำเบอร์
card number
ก็แบบจะเป็นของแท้ก็ได้
นี่ชาแนลเขาจะมี card number นี้มาให้ นี่ ต้องให้ดูหน่อย นี่ นี่ไว้นี่ไว้นี่
ก็ไปเสร็จ
แล้วก็นี่ใบเสร็จ ใบเสร็จ
ก็เข้าเคลมที่ไทยได้
เข้าเขียนที่ไทยได้ เออทำไมไม่พูดเองวะ <laughs> นี่ชาแนล นี่ใบ cer ใบเสร็จใบเสร็จ นี่การ์ดซอง สวยงามตามท้องเรื่อง นี่นี่ โอเคนี่เขาก็ให้เป็นกล่องแม่เหล็ก พูดไปแล้วอุ๊ย ยกมาทั้งนี้เลยนะ เรามีอะไรไหมเรายังเรายังไม่แกะ นี่นะกระเป๋านะเดี๋ยวเราจะดูนี่ก่อน นี่ แต่กล้องมาถ่ายถ่ายนี่ อะไรถุงอะไรเยอะไปหมด นี่ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรในกล่องเป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กปิดเปิดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอเคเราเอาไว้ออกไว้ก่อน เกะกะ นี่ก็เป็น อะไร มิดซิดเหรอ เดชให้เราดูก่อน นี่นี่มาดูใกล้ นี่มีนี่ด้วย อะไรวะหนังวะ นี่นี่มาดูใกล้ นี่มีนี่ด้วย อะไรวะหนังวะ หนังที่ทำกระเป๋า ใช่ไหมหนังที่ทำกระเป๋าอะ
อือหือ เออมันเป็นหนังหนังลูกวัว
นี่ เออนี่การผลิตเห็นป่ะ มีทุกหน้าเลย นี่เป็นไงโห เนี่ยเหตุผลที่ต้องเป็นชาแนลนะ มันคุ้มค่ากับ มูลค่าที่เสียไปอ่ะ เออสวยดีว่ะ อันนี้มันบอกถึงวิธีตอนขั้นตอนการผลิตการตัดเย็บ ของโรงงานชาแนลอันนี้ผิดถูกไงก็ไม่รู้นะเมื่อ ก็บอกได้คอมเมนต์บอกได้นะครับ อืม โอ้อันนี้ยังให้เพิ่งดูอันนี้เป็นรูปกระเป๋า ที่อยู่ข้างในมีอะไรนี่
อันนี้ที่เช็ดกระเป๋า
นี่ทีนี้ได้ที่เช็ดกระเป๋ามาด้วย
ที่ใส่มือใส่มือแล้ว
ชอบฟอนต์ ชอบฟอนต์ฟอนต์มันเฟี้ยวดีคลาสสิก
มันเป็นรุ่นคลาสสิก
อืมฟอนต์เฟี้ยวดี เหมือนกับใช้มือวาดอ่ะมันใช้มือเขียน มีการแข็งๆเฉย เอ๊ะ มาถึงไอ้นี่แล้ว ไคลแม็กซ์ไคลแม็กซ์ นี่ ชอบดีฟอนต์มันอีกอ่ะมันบ่งบอกเลยว่ากระเป๋าใบนี้ชาแนลใบนี้เป็นเป็นคลาสสิกนะ ชาแนลคลาสสิกแตนแตนเปิดออกมา แตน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  นี่เป็นไง เป็นไง เปิดดิ
หมุนหมุน
เออ เก่งๆนี่มันเก่งเก่งๆหน่อยนะ <laughs> อุ้ยหลุดอะไรหลุดมาเนี่ย เอ
มันเป็นกล่อง
เนี่ยฮะ Chanel ฮะ ใบนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นบาท pre-order มาเหตุผลที่ทำไมเป็น Chanel อะไรอันนี้จะมาสาระแล้ว หนึ่งเลยคือ Chanel มันราคามันไม่มีมันตกมันมันขึ้นทุกปีทุกปีบางทีก็ ห้าหกเดือนก็ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้มันราคาไปอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะสองแสน ไปไกลแล้วอ่ะมันไม่ใช่นี่คือผมซื้อมาราคาว่ามันโอเคแล้วแหละ
ไม่แพง
ไม่ถ้ามันราคาขึ้นไงพอราคาขึ้นปุ๊บเราก็ขายเลยไง นี่เหตุผลไม่ได้สิ้นเปลืองนะเอามาเก็งกำไรไว้พอราคามันโอเคปุ๊บผมขายเลยปล่อยเลย
ว่า
โอเค นี่ก็เป็นกระเป๋า Chanel Classic นะฮะ ยี่ห้อยี่ห้อนิยมเลยนะนี่ อันนี้มันสามารถสะพายแบบสั้นได้กับแบบยาวได้ เป็นยูนิเซ็กนะฮะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงฮะ นี่คือเหตุผลนะ จริงๆใบเนี้ยน้องสาวผมชอบ เขาก็ซื้อมา ผมก็เชียร์ใบนี้เนื่องจากว่าผู้ชายก็ใส่ได้ เราสามารถ เราสามารถเอามาใส่ได้ให้มันคุ้มกับราคา ใส่คือซื้อมาใบเดียวใช้ได้สองคนเลยเงี้ยนะ แล้วก็ภายในไปภายในก่อน ภายในจะเป็นสี สีสีเลือดหมู สีเลือดหมูสีแดงเลือดหมูหมูเงี้ยตัดกับสีดำอะไรเงี้ย มันเป็นเป็นสีของโรงเรียนประจำของผู้ผลิตหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจคนที่ผลิต Chanel เปล่า ผมก็เดาไปเรื่อยนะ แต่ว่าน่าน่าจะใช่นะ ผมชอบที่ฟอนต์ฟอนต์ฟอนต์สวย นี่ครับ Chanel มันก็มีประมาณนี้ ซื้อมามันสามารถเอาไปเก็งกำไรได้ ไม่ใช่เก็งกำไรหรอกคือมัน Chanel มันเหมือนทองอ่ะเราเราซื้อมาแล้วราคามันขึ้นทุกปีทุกปีแล้วก็มันเป็นกระเป๋าแบรนด์ที่ราคาขึ้นนะ ราคาไม่ตก แล้วก็ใช้ได้ สีนี้ลายนี้ใช้ได้กับทุกเทศกาลทุกงานเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ลาไปก่อนนะฮะเอารีวิวกระเป๋า Chanel ที่เราซื้อมาเพิ่งได้มาเลยนะ ใหม่ๆเอี่ยมๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกอะไรยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่า เอ๊ะกระเป๋า Chanel รุ่นนี้ใช่รุ่นนี้ถูกหรือเปล่าอะไรยังไง คอมเมนต์ได้นะ พูดคุยกันได้ฝากกดติดตามด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ช่อง Louis C Life Channel บ๊ายบาย